สวัสดีค่ะ ชื่อเกตมณีบุญมงคลค่ะ ชื่อเล่นอุ้ยนะคะ ตอนนี้เป็นเจ้าของเพจ Maemanii's Happiness ค่ะ ทำเพจแกะยางลบค่ะ ชื่อ Maemanii นะคะ จะมาจากชื่อจริงเลย ก็คือเกตมณี คุณแม่ค่ะ เป็นคนชอบอ่านทวิภพ ก็เลยชอบเรียกเราว่า Maemanii ด้วยอะไรเงี้ย แล้วพอนี้พอเปิดเพจแล้วก็แบบตอนแรกนึกชื่อไม่ออกค่ะ ชื่ออะไรดีนะที่แบบจะให้คนจำเราได้ ก็เลยนึกถึงชื่อเนี้ยค่ะ เพราะเป็นชื่อที่แบบก็แปลกดี พอเรียกแล้วก็ดูเข้ากับ character ตัวเองด้วยอะค่ะ จะเป็นแบบไทยๆเรียบร้อยอะไรเงี้ยค่ะ จุดเริ่มต้นที่แกะยางลบนะคะ จริงๆเริ่มจากมีเพื่อนแนะนำให้แกะก่อนค่ะ เพื่อนมาเปิดคลิปให้ดูค่ะ แล้วทีนี้เอ้ยเราเห็นแล้วเอ้ยง่ายอะมันไม่น่าจะยากอะไร ก็เลยลองซื้ออุปกรณ์ซื้ออะไรเงี้ยค่ะ มาลองทำเอง ตอนแรกลงใน Facebook ตัวเองก่อนนะคะแล้วทีนี้เอ้ยมันเยอะขึ้นเราก็เลยอยากแยกออกมา เราก็เลยเปิดเพจค่ะ ตัวที่แกะชิ้นแรกเลยก็คือการ์ตูนรูปตัวเอง ตอนนั้นก็ยังแบบว่ารูปไม่ค่อยเก่งอะค่ะ ก็จะวาดเป็นลายเส้นง่ายๆเลย เส้นเหมือนเด็กอนุบาลเลย เส้นใหญ่ๆ แล้วก็ลองแกะเองตามตามคลิปที่เราดูมาค่ะ ก็ลองไปเรื่อยๆ อันแรกที่แกะเลยลูกกระตาหลุด อ่าฮะ ไม่สำเร็จ คือคืนนั้นทั้งคืนแกะอะค่ะ แกะตลอด แกะจนแบบอ่ะได้แล้ว พอได้ตัวเราเองเสร็จ ทีนี้ก็แกะเป็นหมีอีกอันนึง เป็นคืนแรกเลย แกะได้สองชิ้น เป็นตัวเองการ์ตูนแล้วก็พี่หมีอีกหนึ่งชิ้นค่ะ งานที่สั่งทำจะมีหลากหลายค่ะ มีทั้งพวกโลโก้การ์ตูนนามบัตรที่อยู่ภาพเหมือนมีทุกแนวอะค่ะ แล้วแต่เลยว่าเขาอยากได้แบบไหนเราจัดให้ได้หมดค่ะ งานชิ้นที่ง่ายที่สุดส่วนมากก็จะเป็นพวกลายที่มันทึบๆอะค่ะ ที่ไม่ต้องแกะเป็นลายเส้นอะไรมาก ก็จะใช้เวลาประมาณ ห้านาที สิบนาทีก็เสร็จ ส่วนลายที่ยากๆคิดว่าแบบยากมาก คือพวกตัวอักษรค่ะ จริงๆมันไม่ยากค่ะ แต่ว่ามันต้องใช้เวลากับมันเยอะหน่อย ชิ้นที่ประทับใจที่สุดเลยก็จะเป็นชิ้นเซตน้องหมาสามตัวนะคะ ตอนนั้นคือเพิ่งหัดแกะเลย เริ่มแรกๆเลยค่ะ แล้วทีนี้ ทางสมาคมแกะยางลบอะค่ะ เขามีจัด ทำบุญ ให้แกะยางลบแล้วก็เอาไปประมูลช่วยน้องหมาค่ะ ตอนนั้นเรายังแกะไม่เก่งเลยเพิ่งหัดแกะ แต่ก็แบบเอ้ยอยากทำอะไรเงี้ย อืม ก็เลยฝึกเรื่อยๆอะค่ะ คือชิ้นเนี้ยเป็นชิ้นหนึ่งที่ทำให้เราแกะยางลบมาถึงจนทุกวันเนี้ยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะมาสาธิตการแกะยางลบให้ดูนะคะ อุปกรณ์ที่จำเป็นเลยก็คือหนึ่งเป็นคัตเตอร์ปากกาค่ะ เป็นมีดแกะ สอง ก็คือยางลบ สาม กระดาษลอกลายนะคะ แล้วก็มีอื่นๆก็จะเป็นพวกคัตเตอร์ เป็นดินสอ สอง บี อะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เสร็จแล้วค่ะยางลบที่เราแกะ ทีนี้เราจะมาทำความสะอาดยางลบด้วยยางลบนวดค่ะ มันจะมีรอยดินสออยู่ใช่ไหมคะ กดลบให้ดินสอออกไปก่อน ให้สะอาดสะอาดนิดนึง เวลาปั๊มจะได้ไม่เลอะเทอะ ค่ะ อันนี้ก็คือตัวปั๊มที่เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปั๊มให้ดูค่ะ อันนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็คือการ์ด ง่ายๆเลย ทำจากตัวปั๊มอันเดียว เสน่ห์ของงาน handmade ก็คือเป็นงานที่ทำด้วยใจนะคะ มันจะมีความพิเศษตรงที่เราใส่ใจลงไปในการทำอะค่ะ แล้วก็เวลาเราทำเราจะนึกถึงผู้รับด้วยว่าเออเขาจะรู้สึกยังไงอะไรเงี้ย เวลาถ้าคนรับ ได้ไปเรา happy คนทำก็ happy ค่ะ ถ้าใครสนใจงานตัวปั๊มน่ารักน่ารัก handmade นะคะ สามารถติดต่อแม่มณีได้ค่ะ ทั้งทาง Facebook นะคะ แม่มณี Happiness ค่ะ แล้วก็ ไอ จี ก็แม่มณี underscore s underscore happiness ค่ะ จะมีสองช่องทางด้วยกันนะคะ